ครหารถตู้ VIP อยู่นะครับ คลิปนี้ไม่ควรพลาด วันนี้เราเอาตัวอย่างแบบออเดิร์ฟมาให้ดู 3 คันด้วยกันเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวตามไปดูกันได้เลยครับ เริ่มกันด้วยคันแรกครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีบรอนซ์พร้อมล้อแม็กทั้ง 4 วงแล้วก็ยางใหม่ 4 เส้นสำหรับคันนี้เราทำให้แบบจัดเต็มหมดเลยนะครับ ด้านหน้าก็จะมีพวกแบบสวิตช์จอ Android ตัวเปิดปิดสำหรับ Air Microbus แล้วก็สวิตช์เปิดปิดตัวจอกลางสำหรับในตำแหน่งบันไดข้างเนี่ยจะมีการทำมาเป็นแบบ VIP ด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเพดานด้านบนนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบในลักษณะของไฟเป็นจุดๆ เหมือนแบบดาวบนท้องฟ้า ช่องแอร์ทุกอย่างมีการทำใหม่หมด แล้วก็ตัวเบาะจะมีการแบ่งตำแหน่งทุกอย่างมาแล้วเป็นที่เรียบร้อย นั่งสบาย shelf เคาน์เตอร์กลางมีนะครับ แล้วก็สำหรับในส่วนของตัวพื้นก็จะเป็นแบบลายไม้สำหรับตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ อันนี้ใครที่ชอบในลักษณะของตัวเพดานเป็นในการคุมโทนสีออกน้ำเงินฟ้าๆเข้มๆแบบนี้ ตัวนี้ใช้งานโคตรดี แล้วจบไม่มีการบวกเพิ่ม คราวนี้ถ้าเกิดอยากได้แบบอีกในลักษณะหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ครับ ถ้าเกิดตัวนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับที่เราดูมาเมื่อสักครู่นี้ แต่จะแตกต่างกันในส่วนของตัวเพดานด้านบน เห็นไหมฮะ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นในลักษณะลายกราฟิกนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นลายปลาเงินปลาทองแล้วก็สามารถเปลี่ยนระดับของตัวไฟได้นะครับ จะมีการเพิ่มในแถบของด้านข้างก็คือคำว่า first class นะฮะ แล้วก็พวกช่องแอร์ลำโพงมีการติดใหม่ จอกลางตัวนี้ก็ยังมีมาให้เหมือนเดิมแอร์ไมโครบัสเหมือนเดิม แล้วก็บันไดข้างนะครับ เป็นในลักษณะแบบ VIP ทำมาให้ใหม่เลยตัวนี้ ถ้าเกิดใครชอบในลักษณะแบบนี้ ก็ลองมาดูตัวจริงตัวนี้ที่โชว์รูมปฏิพัทธ์ออโต้ก่อนได้ แต่ถ้าเกิดอยากได้สีขาวเป็นแบบ VIP มีไหม งั้นเดี๋ยวตามมาดูอีกคันหนึ่งครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้ถือว่าจัดเต็มให้ทุกระเบียบนิ้ว ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวภายในนะฮะ แผงข้างประตูด้านหน้าเนี่ยตัวนี้ก็ทำให้ใหม่ พร้อมดอกลำโพงด้วยนะครับสำหรับตัวสวิตช์ control มันจะมีอยู่ 2 อย่าง เป็นการเปิดไฟตัวเปิดเครื่องเสียง แล้วก็ปรับเครื่องทรงเครื่อง sub ปรับ volume ทุกอย่างอยู่ในตำแหน่งด้านหน้าทั้งหมดรวมกับตัวเปิดแอร์ไมโครบัสด้วย ตัวนี้ shelf เคาน์เตอร์กลางจะไม่มีแล้ว จะเป็นการเปลี่ยนเป็นในการทำลักษณะแบบ VIP แล้วก็เดินไฟให้มันดูสวยงาม ส่วนแผงด้านข้างตัวรถที่อยู่ใต้กระจกนะฮะ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวตู้แอมนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะมีเครื่องเสียงทำมาเพิ่มเติมมาให้ด้วย แล้วก็บนเพดานจะเป็นในลักษณะเหมือนแบบท้องฟ้า นะครับ พวกนี้ก็คือจะเป็นไล่สีได้หมดไม่ว่าจะเป็น RGB CMYK แล้วก็ Air Microbus จะมีดอกลำโพง 2 ดอกอยู่ในตำแหน่งด้านหลัง แต่ว่าถ้าเกิดอย่างเบาะตอนหน้าเนี่ย ตัวเนี้ยสามารถหมุนได้นะครับ มันจะเป็นแบบรางสไลด์ อันนี้ก็คือจะหมุนได้ทั้งหมด 360 องศา แล้วก็จะเป็นตัวรางสไลด์ สามารถสไลด์ขึ้น สามารถสไลด์ลง แบ่งกันเป็นในตำแหน่ง 3 ตอนด้วยกัน ถ้าเกิดแบบนี้คือจัดเต็มที่สุด ได้ครบที่สุด มีความพร้อมที่สุด ใครชอบแบบไหนอยากได้แบบใด รีบโทรติดต่อเรามาตอนนี้ได้เลย ร้านเราอยู่ที่กรุงเทพมีนบุรีหนองจอกนะฮะ นี่แค่ออเดิร์ฟ3คัน มันยังมีให้เลือกมากกว่านี้อีกเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นตัวเกียร์ออโต้ สีขาว สีบรอนซ์ ชอบแบบใดอยากได้แบบใดรีบติดต่อเข้ามาได้เลย จะมีเครดิตก็ดี หรือไม่มีเครดิตก็ดี เรายินดีให้คำแนะนำและก็คำปรึกษาเพิ่มเติมในการออกรถตู้ Commuter ไม่ต้องไปรอรถป้ายแดง ให้ระยะเวลานาน 3-4 เดือน ไหนจะทำ VIP อีก ไม่ต้องเสียเวลาครับ ถ้าเกิดมาที่เราจัดไฟแนนซ์ปุ๊บ พร้อมรับรถได้ทันที ไม่มีเสียเวลาอะไรเพิ่มเติมทั้งสิ้น ถามว่าออกรถใช้เงินเริ่มต้นประมาณเท่าไหร่ 50,000 ถือว่าจบ หรือถ้าเกิดอย่างบางคัน ในบางสี ในบางรุ่น อาจจะมีการจดป้ายเหลืองเพิ่มเติม ตรงนี้ที่โชว์รูมปฏิพัทธ์ออโต้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดเป็นตัวเกียร์ธรรมดา VIP ราคาเริ่มต้น 1,89,000 แต่ถ้าเกิดเป็นตัวเกียร์ออโต้ราคาเริ่มต้น 1,249,000 อันนี้คือ VIP และก็จะได้ภายในเป็นแบบนี้ทั้งหมด ชอบแบบใดถูกใจคันไหน หรือต้องการสเปคแบบไหนสำหรับรถตู้ Commuter ที่ปฏิพัทธ์ออโต้จัดให้ได้หมดเลยนะครับ เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือจิ้มลิงก์โปรไฟล์ สามารถทักมาพูดคุยติดต่อรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ